กับผม MR. OIL ในรายการสาระน่ารู้นะครับผมในวิดีโอ วันนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมารีวิว ช่องทางของเพื่อนผม FC Fin Gamer ในคลิป God of War EP 1 ลุยเขาไป ไปดูกันเลยครับผม
กราบสวัสดีครับผม FC Fin Gamer วันนี้ผมจะมาเล่นเกม God of War ภาค 2 หรือภาค 2 เริ่มเป็นภาค 2 ครับ โอเคครับ ผมเล่นใน PSP นะครับ ใน PPS S P P นะครับ โอเคครับ มาเริ่ม new game กันเลยนะครับ กด X นะครับ เพื่อเป็นการเริ่มครับ เอาระดับ normal ก่อนนะครับ เพราะผมเนี่ย เป็นก็ ขอสตาร์ท สวัสดีก็ ขอจบนะเกม God of War ครับผม บ๊ายบายครับ
โอ้
เจอกันคลิปหน้า
สุดยอด
เซฟก่อน กูไม่มีอะไร
ก็ขอจบการรีวิว ช่องทางเท่านี้นะครับ